มานอนอะไรตรงนี้ครับ
อ๋อบินโดรน
เอ้าไม่เห็นบินเลยครับ
เอ้าอุ้ยโทษที ลืมลืมมันบินได้เองครับโดรน GPS สวัสดีครับพบกับ FiX HOBBY นะครับเพจโดรนและของเล่นราคาถูกนะครับเป็นเพจที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเป็นจำนวนมากโอ้โห ลืมไปเลยครับว่าบินโดรนอยู่มันนิ่งจัดบินได้เองนะครับโดรน GPS บินได้ตั้งยี่สิบนาทีมอเตอร์ brushless สู้ลมได้ดีอีก นู่นนะครับเล่นสะเพลินไปนอนหลับอยู่เลยนะครับใครอยากได้แบบนี้สนใจทักมานะครับตอนนี้โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มจัดแรงนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งให้ด้วยบินได้เองแบบนี้เพลินเลยใครก็บินได้เห็นไหมครับ รีโมทไม่ต้องจับเลยเมื่อกี้ใครอยากได้ทักมาครับผมอย่าช้านะครับเดี๋ยวหมดสวัสดีครับ